อ๋อได้เมีย
นี่เป็นบ้านของนางสาวซันนียะจันเจือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่
อืมอืม
โรงเรียนทับปุดวิทยาจังหวัดพังงา ซึ่งเธออาศัยอยู่กับครอบครัวของเธอคือนายต้าเหลบจันเจือบิดา นางพานีจันเจือมารดา และน้องสาวของเธอคือเด็กหญิงรอฮานีจันเจือ บ้านแห่งนี้อยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลมารุย อำเภอทับปุดจังหวัดพังงา ซึ่งในปัจจุบันมีสภาพที่ทรุดโทรมทั้งหลัง และในวันนี้ก็มีทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติสาขาภูเก็ต เข้ามาเยี่ยมเยียนหลังทราบข่าวจาก เฟซบุ๊ก ของครูประจำชั้นของเธอว่า เธอมีความประสงค์ที่อยากจะคลุมชุดฮิญาบไปโรงเรียน แต่ทางบ้านของเธอนั้นขาดแคลนด้านทุนทรัพย์ กพานีมันดาของเธอบอกกับผู้สื่อข่าวและทีมงานของมมส.ภูเก็ตว่าที่บ้านนั้นทำอาชีพทั่วไปทั้งการลอบปลาชิงช่าง การรับจ้างตัดปาล์มเป็นต้น โดยที่ครอบครัวนั้นมีแค่สวนปาล์มเพียง สี่สิบ กว่าต้นเท่านั้นที่เป็นของตัวเอง ซึ่งในปัจจุบันก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกสาวทั้งสองได้เรียนสูงสูง เราขออนุญาตกพานีเข้าไปถ่ายสภาพภายในของบ้าน ซึ่งก็พบได้ว่าพื้นไม้เหล่านี้ล้วนชำรุดหลายจุดด้วยกัน รวมไปถึงในส่วนของครัวที่มีสภาพไม่มั่นคงกพานีบอกกับเราว่าช่วงเวลาที่ฝนตกคนในครอบครัวต้องวิ่งหลบฝนจากสาเหตุที่หลังคานั้นรั่ว
ครับก็ตอนนี้เราจะไปสำรวจรอบๆบ้านของน้องเขานะฮะนี่เป็นข้างๆนะเราก็จะเห็น ลักษณะของ ฝา ที่ทำด้วยไม้ไผ่นะไม้ไผ่สานก็เก่ามากแล้วก็บางส่วนที่ชำรุดไปเนี่ยก็จะเป็น กระสอบบ้างเป็นสังกะสีเก่าบ้างที่มา อ่าเรียกว่าปิดเอาไว้นะฮะซึ่งก็ไม่ไม่ไม่ ไม่สามารถแข็งแรงบอกได้ว่าแข็งแรงเลยทีเดียวข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นะ และในส่วนของน้ำเป็นไงบ้างครับ ของ
ประตูสังกะสี
อ่าเดี๋ยวคุยกับเจ้าหน้าที่มมสนะเชิญตากล้องใกล้ๆฮะ
นะสังกะสีเลยครับนี่ครับ
ก็คือห้องน้ำนี่
ไม่มี ล็อกด้วย
ไม่มีอ่า กรอน
ไม่มีกลอนล็อก
ครับ
เนี่ย
แล้วก็
ก็ผนังสังกะสีหมด
ถ้าดูแลนี่คือถ้ามีเป็นผู้หญิงนี่ก็ไม่ปลอดภัย
หาไม่ปลอดภัยครับ
นะก็ ส่วนนี้ก็คงน่าจะ นำเสนอนะฮะเพื่อให้พี่น้องได้ ช่วยเหลือกันนะครับ
นอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่มมส.ภูเก็ตที่เป็นวิศวกรได้บอกเพิ่มเติมว่าในส่วนของเสาก็ถือว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกัน เพราะดูจากไม้แล้วก็เริ่มผุกร่อนลงไปทุกขณะ
เสาเอียงผนังอะเอียงไปหมดแล้ว แล้วก็ดูจากเสาเนี่ยผุไปหมดแล้ว
ตรงนี้นะ โอเค
เนี่ยผุผุ
ก็คงจะได้ไม่ ไม่เท่าไหร่แล้ว
โน่เนี่ย
อืม ก็คือ
เนี่ย ก็โผล่แล้วโผล่แล้ว
หลายปีมากแล้ว
นี่สวยมาก อันนี้ก็ผุมาก
และก่อนกลับทางผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับทางนางสาวซันนียะ
สาเหตุที่เราอยากจะ คลุมฮิญาบ ไปโรงเรียน
ถึงเหตุผลที่อยากจะคลุมฮิญาบไปโรงเรียน
เรามีสาเหตุไหมเหตุผลที่เราอยากจะคลุม
ซึ่งเธอนั้นก็ตอบได้อย่างกินใจเลยทีเดียว
มี เพราะปกติก็ใส่
สาเหตุที่เราอยากจะคลุมฮิญาบไปโรงเรียน ฮะเรามีสาเหตุไหมเหตุผลที่เราอยากจะคลุม
มีค่ะ เพราะปกติก็ใส่อยู่ประจำแล้วก็มันเป็นวาญิบด้วย
อืมอืมอืม ที่โรงเรียนนี่คืออนุญาต
อนุญาตค่ะ
อนุญาตเพียงแต่ว่า เรานี้ตอนนี้ขาดแคลนในส่วน
ค่ะ
ทุนทรัพย์
ค่ะ
ก็อยากจะ ได้คลุมฮิญาบไปโรงเรียนไวๆมีอะไรพูดไหมฮะเกี่ยวกับ
ค่ะ
อยากให้เราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องฮิญาบ
อืม
กับเพื่อนๆ
ถ้า มีโอกาสแล้วก็ให้ได้คลุมค่ะเพราะว่าไอ้ที่ที่ไม่ได้คลุมเพราะว่าไม่มี เงินที่จะไปซื้อค่ะ
ครับ
ไอ้พวกที่มีก็อยากอยากให้คลุม
ปานปาน
เบื้องต้นในวันนี้ทางมมส.ภูเก็ตได้ซื้ออาหารแห้งและข้าวสาร
ครับผม พูดเลย
รวมไปถึงมอบเงินเยียวยาจำนวนหนึ่งไว้นอกจากนี้ทางฝ่ายสังคมสงเคราะห์ได้พิจารณาเข้าโครงการช่วยเหลือครอบครัวยากไร้ทันทีโดยจะรวบรวมข้อมูลเพื่อส่งให้ทางมมส.ส่วนกลางได้พิจารณาช่วยเหลือในส่วนต่างๆและจะส่งเรื่องไปยังหน่วยพัฒนาสังคมในพื้นที่ของจังหวัดพังงาเพื่อมีหนทางในการช่วยเหลือในด้านต่างๆอีกทางในส่วนของเรื่องที่จะรีบเร่งในการช่วยเหลือที่สุดตอนนี้ก็คือชุดที่น้องซันนียะอยากจะได้ก็คือชุดฮิญาบไว้ใส่ในวาระต่างๆเช่นชุดนักเรียนชุดพละเป็นต้น
ไม่ค่อยที่จะ แข็งแรงทนทานเท่าไหร่ ประกอบ
ดริศ เสนธนูสำนักข่าวไว้รายงาน